The Candyman ปีศาจตะขอเหล็กผู้ทวงแค้น The Candyman เป็นตัวร้ายหลักของภาพยนตร์สยองขวัญเรื่อง Candyman ซึ่งสร้างจากหนังสั้น The Forbidden จากนวนิยายสยองขวัญ Books of Blood โดย Clive Barker Candyman เป็นปีศาจที่เกิดจากความแค้นอันรุนแรง เขาถูกฆาตกรรมอย่างไม่เป็นธรรม และกลับมาจากความตายเพื่อล้างแค้น และกลายเป็นผีร้ายที่หลอกหลอนดินแดนที่เขาถูกประหารชีวิต เขาชอบที่จะซ่อนตัวและหลอกหลอนผู้คน โดยจะไม่ปรากฏตัวให้เห็น จนกว่าจะมีคนเรียกเขาออกมา ด้วยความกลัวหรือความอยากรู้อยากเห็น เขาเป็นคนที่หยิ่งทะนงและเห็นแก่ตัวมาก แรงจูงใจเพียงอย่างเดียวของเขา คือการทำให้ข่าวลือ และเรื่องราวเกี่ยวกับการตายของเขายังคงมีอยู่ เนื่องจากเขาเชื่อว่ายิ่งผู้คนพูดถึงและกลัวเขามากเท่าไหร่ เขาก็ยิ่งทรงพลังมากขึ้น ซึ่งต่อมาก็พิสูจน์แล้วว่ามันเป็นความจริง Candyman มักจะถูกพรรณนาว่าเป็นชายผิวดำชาวแอฟริกันอเมริกัน รูปร่างผอมเพรียว สูง 6 ฟุต และ 5 นิ้ว ติดตะขอเหล็กแทนมือขวา ซึ่งใช้ในการทำร้ายเหยื่อของเขา ชุดของเขาประกอบด้วยเสื้อคลุมขนสัตว์สีน้ำตาลขนาดใหญ่ที่ปกปิดบาดแผลแห่งการทรมานที่น่าขยะแขยงที่เข